ดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะเอาไขวัวไปใส่ลอบนะครับ ทำเป็นเหยื่อ ก็ใส่ถุงนี่ครับ แล้วก็มัดใส่ตรงอยู่ท้ายมันงาที่สองนะครับ ลองดูครับ ลองหลายๆวิธี ช่วงนี้เงียบมากเลยครับปลาหนังนี่แทบจะไม่ค่อยเจอครับปลาคังปลากด มีแต่ปลากิดครับอันนี้ไปเรา ไปลุ้นกันครับ แต่มีแต่6หลังนะครับที่เราจะใส่เหยื่อเราทำถุงมาแค่6อัน แต่ใส่ไว้เราก็มีครับแต่จะเอาไปเพิ่มไว้ ไปครับลุ้นกัน ว่าจะมีตัวไหม ครับหลังแรกครับ น้ำแห้งนะครับ แต่มีพายุเข้า มันเงียบเกินช่วงนี้ ไม่ค่อยถูกเลย ไม่มีเลยครับโอเค กันครับ เราจะใส่เหยื่อได้นะครับ ไขวัว โอ้ย1ตัวครับผมโอเคครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีปองขาดไหม ไขวัว ใส่เลย มีเท่าไหร่ใส่ เราจะใส่แบบนี้6หลังนะครับ เอาแต่รอบใหญ่ เราก็มัดเลยครับทีนี้ <coughs> มัดกัน มัดประมาณกลางๆนะครับ โอ้ยเกือบไม่ถึงครับเดี๋ยวหาเชือกก่อน <laughs> มัดเลยครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ขยับเข้าไป ขยับได้ขยับได้เอ้าโอเค ขยับเข้าไป โอเคเรียบร้อย เหยื่อไขวัวครับไขวัวไขควายมาลองดูครับ กินกันต่อครับ น้ำแห้งปะ โอ้ตอนนี้เหยื่อเรืออยู่ นี่ใครมามัดแบบนี้ เรา ว้ายไม่มีสักตัว โอเคครับ ครับลุ้นกันต่อ เติมแรกกันมาแล้ว มา เก็บ มีไหม โอ้ปลาขาวเยอะเลยโอ้ยหลุดอีกแล้ว โอเคครับนะ หลุดก่อน ไม่ยอมเข้างาสองเลยฮะแปลกจังโอเคครับ นะครับลุ้นกันต่อ อีกตัวไหมโอ้ โห ด้านนอกก็มีครับไม่ยอมเข้าอะ แปลกแปลก ไหนขอดูตัวอีกหน่อย3 ตัวครับ โอเค ไข่นะครับไข่วัว เจอก็ มันกันต่อครับ อันนี้ย้ายครับ ไปเปลี่ยนเป็นลอบโยนดีกว่า โอ้นี่ไงมาหนึ่งตัวตายซะด้วย โอ้ปลาปากครับ ปลาปากปลาปาก ปลาปากหนึ่งตัว โอเคครับ เอาห้อยตรงเตียงนี้ละ ใช้3 ขีด 4 ขีดครับไม่ใหญ่ กันต่อ อีก2 หลัง มีไหม โอ้2 ตัวครับ โอเค ท้ายครับ โอ้โยไม่มีสักตัว ไปเราไปสรุปผลงานกัน กลับบ้าน วันนี้ครับ ไม่เยอะครับ พอได้ไปปิ้งอยู่ ปิ้งเป็นบางตัว ผมจะเอาไปครัวไว้ครับครัวเข้าตู้เย็นไว้หรือไม่ก็ไม่ครัว เข้าตู้เย็นไปเลย ไปครับกลับบ้าน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับ โอ้ย ไม่ได้อะไรอ่ะ